นักเตะลิเวอร์พูลในดวงใจของต้าเฟสเฟ่ครับคนแรกครับ คาริอุสกับเอลฮัจจีดิยุปครับ
โอ้ยแต่ละตัว โอ้ย เลือกยากนะเนี่ยไม่ใช่ชอบนะโอ้ย คาริอุส
คาริอุสกับโวโลนินครับ
โอ้ เอาคาริอุส
คาริอุสกับแอนดี้แคโรครับ
โอ้ยแต่ละตัว โอ้ย คาริอุส
คาริอุสกับมาตินสเกอร์เทล
โอ้ย มาตินสเกอร์เทลฮะ
สเกอร์เทลกับบอรินี่
โอ้ยบอรินี่เสือคาบดาบ เอาเสือคาบดาบก็ได้บอรินี่ท่ายังเท่หน่อย
บอรินี่กับเบนเตเก้
โอ้ เบนเตเก้แม่งหลอกขายกูมาไอ้ท่านี้เลยอ่ะเบนเตเก้อ่ะท่านี้
เบนเตเก้กับลูคัสเลวา
โอ้ย ลูกรักเลว่าเอาเลว่าลูคัสเลว่าอยู่มานาน
ลูคัสเลวากับดาวิดเอ็นก๊อก
โอ้ ดาวิดเอ็นก๊อกไม่ใช่เอ็นก๊อกธรรมดาเอ็นก๊อกแก๊กไอ้เหี้ยเล่นก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กดาวิดเอ็นก๊อกอะก๊อกแก๊ก
เอ็นก๊อกกับบาโลเดลลี่
โอ้ยเกียนโอไปเลยเอ้ยอ่ะบอลโลเตอรี่ก็ได้ล่าสุดรถถังพามาเดินมาเตะบอลข้างบ้านเดินอยู่ริมคลอง
สุดท้ายครับบาโลเตลลี่หรือไมเคิลโอเว่น
ได้ยินชื่อนี้แล้วขึ้นเลยเนี่ยไอ้เฮียโอเว่นเนี่ยไอ้บักเว่นเนี่ยแม่งโมโหแม่งจริงไอ้บักเว่นเนี่ยไม่ไหวว่ะเลือกโอเว่นไม่ไหวไอ้บักเว่น ไม่มีอารมณ์ถ่ายแล้วกลับบ้านดีกว่า ได้ยินชื่อนี้แล้วยอมเลือกบาโลเตลลี่ไม่เอาโอเว่น
สรุปครับนักเตะในตำนานลิเวอร์พูลในดวงใจตาเฟ่คือมาริโอบาโลเตลลี่ครับ
แต่โอเว่นนี่ไม่ใช่ตำนานลิเวอร์พูลตำนานสโต๊ก โอเว่นตำนานสโต๊ก